Jet planes in the night sky with you.
บนนั้นจะเป็นภูเขาหิมะนะคะทุกคน แต่เมฆมันจะบังยอดเขาไว้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแคมปิ้งที่เมืองเรกาแลนด์ค่ะทุกคน
Uh-oh, it's someone popping, mommy.
สวัสดีค่ะ
Ah,
วันนี้เรา first day camping อันนี้เป็นเมนูแรก
T
เมนูแรกก็คือ Christmas ham แล้วก็ noodle นะคะ
Mm.
กำลังยังจัดเต็นท์ไม่เสร็จ โอ้สูบที่นอน สูบที่นอนแล้วตรงนี้
T.
ไม่ใช่ย้อนซ้ำ
Yay!
เราค่อยจัดของต่อหมดแล้วแหละ
Mm.
อร่อยไหมคะ
Mm.
ทุกคนเรากำลังจะเดินไปที่ทะเลกันนะคะ ทะเลอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆ เดินไปเล่นน้ำกัน บรรยากาศดีมาก เต็นท์เขาจองเต็มหมดแล้วนะนี่ เรา lucky มาก ได้อันสุดท้าย ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศแคมป์ที่เรามาแคมปิ้งนะคะทุกคน ที่จริงที่ว่างๆนี้มีคนจองหมดแล้วนะคะทุกคน เนี่ยทะเลก็อยู่ด้านหลังนี้เอง เดินไปใกล้ๆก็ถึงค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะคะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน ห้องน้ำก็มีสองที่นะคะ นี่อันนี้เป็นทางออก ที่จริงมันจะมีทางออกสองทางนะคะทุกคน จะเป็นด้านหน้าเนาะ มันจะใกล้กว่านะคะ อันนี้เรามาด้านหลังนะคะทุกคน
ดูข้างหลัง วิวภูเขาสุดยอด
นี่บรรยากาศดีมากๆเต็นท์ของเราอยู่ใกล้กับทะเลวิวดีสุดๆเลยค่ะทุก
นี่ beach อยู่ตรงนี้
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be.
คน เห็นวิว มุมภูเขาด้วย
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing.
โอ้ย ฟินมา ก
So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression
นู้นมี คนเล่นเรือใบกันด้วยค่ะทุก คน
Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make
นี่ไงที่เขาเล่นอะไรนะ ที่ลอยบนฟ้าน่ะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรว่าน่าสนุกมากเลย
Something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna
ทางด้านนี้จะเป็นที่ส่วนบุคคลเป็นที่ private นะคะ เราไม่สามารถเดินเข้าไปได้
The devils, they think that I am a rebel.
ทรายสีดำเวลาแดดส่องมานี่คือมันระยิบระยับมากๆเลยค่ะทุกคน
สวยจังเลย
What I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune.
แม่ขวัญชอบที่นี่มากเลยค่ะ คนไม่พลุกพล่าน แล้วก็มีทางเดินที่ยาวด้วยค่ะทุกคน สามารถเดินออกกำลังกายไปได้ไกลเลยค่ะทุกคน บรรยากาศก็ดีด้วย แล้วก็ยังมีเครื่องเล่นหลากหลายให้เราเลือกได้เล่นอีกค่ะ
เราเจอหอยด้วย หอยนี่กินได้นะคะ เยอะแยะเลยตรงนี้ เดี๋ยวเก็บมาเอาไปทำบาร์บีคิวตอนเย็น ได้หนึ่งตัวแล้ว <laughs> น้ำตรงนี้มันตื้นมากเลยทุกคน เด็กเล่นได้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเดินไปดูหมดแล้วน้ำตื้นมากเลย ดูน้องพลอย น้องพลอยไปทางนู้นสบายเขาน่ะ ซื้อห่วงยางให้ <laughs> ปูอีกแล้ว
อยู่ที่นี่ปูเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะแม่ขวัญเดินมาเล่นเนี่ย
ทุกคน บางคนเขาก็มันเป็นช่วง
เห็นปูเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
วันหยุดเนาะเขาก็เอาเรือเอาอะไรมานั่งเล่นนะคะทุกคน
จะจับก็ไม่ทันพอตัวเล็กไปก็สงสารมันเนาะ
ดูดิ
<laughs>
นิวซีแลนด์คือเขาฮิตกีฬาทางน้ำมากๆเลยค่ะ นี่ไง หมูน้อยกำลังขึ้นอืด <laughs> อยู่บนเขามีกังหันลมด้วย <laughs> ดูเขาเล่นเรือใบทางโน้น โอ้
Happy family!
เย้
Yay!
วิวสวยมาก เมื่อกี้มีดอกไม้ด้วยทุกคน ขี่มายังไม่ค่อยมีรถใช่ไหมคะ ตอนนี้รถเต็มเลย เขามาจองคิวไว้จนหมด เฮ้ย ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะ เราก็กลับแคมป์แล้ว น้ำกันเสร็จแล้ว ฮัลโหล หลังจากที่ไปเล่นน้ำสนุกสนุก นี่เรามีหมูกระทะ มีเนื้อแกะด้วย นี่หมูเราหมักมา กล่องใหญ่เลย อันนี้เนื้อแกะ อุ้ยอร่อยมาก อร่อยไหมครับแมทธิว
อร่อยครับมามี่
โหคนนี้อยากกิน noodle
ทุกคนเวลาที่เรากินหมูกระทะนะคะ
อร่อยจังเล
ฝรั่งที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ
ย
มองตาเป็นมันเลยค่ะว่าเรากินอะไรกันทำไมกลิ่นมันหอมจังนะคะ ก็สงสารเขาอยู่นะ <laughs> หมูกระทะไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ข้าวหมดแล้วนะ
อร่อย
อร่อยไหมครับ ปัดผมดีๆลูก นี่ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการแคมปิ้งของเรานะคะ เมนูวันนี้ก็คือข้าวผัดกุ้งใส่หมูค่ะทุกคน กลิ่นหอมอร่อยมาก
โอ้ยคนรอเยอะมาก สงสัยว่าจะเต็ม
ดูข้างหลัง รถ
ยาวไปถึงโน่นเลย เขาเดี๋ยวช่วงปีใหม่นี้คอยดูเต็ม เขามีจุดพลุจุดอะไร
อันนี้ก็เป็นแคมปิ้งของเรานะคะทุกคน แคมป์ของเราก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ จุได้สิบกว่าคนเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีห้องโถงห้องทำกับข้าวด้วยค่ะ บรรยากาศแคมปิ้งที่นี่นะคะทุกคน บรรยากาศวิวโคตรดี ทางด้านขวาก็เป็นภูเขา ด้านซ้ายก็เป็นทะเลนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ขวัญจะพาไปดูข้างในเต็นท์ของเรานะคะ ว่าข้างในเต็นท์มันเป็นยังไงบ้าง
ทางนี้เราก็จะมีเตียงนอนอันนึง แล้วก็จะมีที่ฉี่เป็นส้วมเคลื่อนที่นะคะทุกคน แบบนี้ใช้สะดวกมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเนาะ แต่จริงๆห้องน้ำมันมี มีเยอะอยู่นะคะตรงนี้ แต่ว่าบางทีเราไม่อยากลุกไปเข้าที่อื่นเนาะ มันก็เป็นอัตโนมัตินะทุกคน มีที่กดสามารถใช้ได้หลายครั้งเลยค่ะ ทางนี้มันก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำกับข้าวเสร็จเมื่อกี้เนาะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นของที่เราทำกับข้าวกันตรงนี้ บางทีเราก็มูฟไปทำข้างนอกนะคะ ไปทำหมูกระทะข้างนอกกัน ทางนี้ก็เป็นเตียงอีกเตียงหนึ่ง นี่ ทางนี้ก็เป็นวิวตรงนี้นะ เตียงนี้ใส่เป็น king size เลยนะคะ เหลือที่เก็บของทางนี้รกๆหน่อยยังไม่ได้พับผ้านะ เพิ่งเอาไปตากเมื่อกี้ ตรงนี้เราก็มีถุงเอาไว้ล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้นะทุกคน เราไม่ต้องเดินออกไปทางโน้น เราก็สามารถล้างจานล้างอะไรได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ อันนั้นเป็นเต็นท์ข้างๆนะคะ ก็อยู่ห่างกันอยู่นะ พื้นที่เยอะมากตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีคนมารอกันแล้วทุกคน มารอเช็คอิน คนเต็มเลย มีทางนู้นนะคนทางนู้น คือมันที่พื้นที่มันเยอะมากนะคะ
สำหรับคลิปนี้แม่ขวัญก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรอชมคลิปหน้านะคะว่าแม่ขวัญจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะทุกคน
เราเจอหอยด้วย หอยนี้กินได้นะคะ
เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เยอะแยะเลยตรงนี้เดี๋ยวเก็บมาเอาไปทำบาร์บีคิวตอนเย็น น้ำตื้นมากเลย ดูน้องพลอย น้องพลอยไปทางนู้นสบายเขาน่ะ ซื้อห่วงยางให้ <laughs> พลอยเล่นน้ำนอนสบายเลย ซื้อไอ้แพที่ห่วงยางให้ อุ้ยโดนเหยียบโดนอะไรแล้ว โอ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะนะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะทุกคน เยอะแยะเลยตรงนี้แถวนี้ วันแรกของแคมปิ้ง first time first time camping in New Zealand สนุกเขานะน้ำสวยมาก ทะเลสวยสุดๆ เฮ้ย มันเป็นที่แบบ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ ตรงนี้เป็นที่ private เนาะ แล้วก็ตรงแคมป์ก็อยู่ตรงนี้เองทุกคน วิวดีมาก <laughs> เจ็บขาอยู่จะให้มาวิ่ง น้ำตื้นมากทุกคน พี่พลอยวิ่งไปเก็บห่วงยางลมมันปลิว <laughs> ฟันนี่พี่พลอย
<laughs> Man, mommy for this flow away.
<laughs> เย้
<laughs> Let it boy, come and get it.
<laughs> Fall away ดูหาด อยู่ที่นี่นะคะ ตามต่างประเทศเนาะ เขาจะไม่มีของมาขายหรืออะไรเหมือนที่บ้านเราเนาะ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะคะ บางทีเราก็อยู่เมืองไทยก็มีของกินใช่ไหมทุกคน แต่อยู่นี่เนี่ยค่ะ เมืองอยู่ใกล้ๆนี่เองทุกคน ที่ช็อปช้อปปิ้งอะไรก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเอง เราก็สามารถไปซื้อแล้วเอามากินได้นะคะ แบบนี้มันก็จะอนุรักษ์ธรรมชาติมากกว่าเนาะทุกทุกคน นู่น นี่เมืองก็อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ เอ้ย สวยมาก น้ำใสมาก แต่ Happy
Happy family!
เย้
Yay!
<laughs>